เอา ถึงแล้ว
นายเสม คิงบอกว่าจะปามากิ๋นข้าว
เอ้า ก็บ่ถูกต้องก่าครับ นี่เลย มูมู หมูกระทะบุฟเฟ่ต์ อ้าว ถูกก่อครับ
ก็คิงอะแต่งตั๋วหล่ออะหยัง ร้านแม่ใก้กั๋นนี่บ่ได้
เอ้า เฮาก็ต้องเนียบซะก่อนก่าลูกพี่ ไปลุย เข้าไป มา ลุงแดง ระวัง เตียวมาดีๆ เนาะ ลุงชัย เข้า ตัด เออ เฮ้ย เตียวอย่างนั้นก่ะ เฮาเป๋นคนดังอย่าลุงชัย ซอยแหม ซอยแหม เออ
โอ้ เสม
ครับผม
คิงผ่อของกิ๋นน่ะ นักขนาด แล้วไปกิ๋นหมดได้ไดบ่
อ้าว เปิ้นบ่ใจ้หื้อคุณกิ๋นหมดเหรอ เปิ้นก็หื้อคุณตักกำน้อยกำน้อยนั่นก่ะ
อ๋อ
แป๋งมือดีๆ แป๋งมืออย่างกิมปูไปได้ไง เดินผ่อของก็ต้องไวมาดหน่อยก่ะ อี้ก่ะ จกกระเป๋าเตียวอี้ก่ะ เตียวผ่อ เล็งผ่อ นี่หยังวะ ขนมโก๋ก่ะ
ห่าคิงหยัง
แม่นละก่ะ ขนมโก๋เนี่ย
ขนมโก๋ห่าคิงหยัง
จื้อเสมก่ะ เสมเล็ง
ไอ้เสมควายนั่นก่ะ ขนมโก๋ห่าหยัง
ก็ ไอ้หยัง ไส้อั่ว
ไส้อั่วหยัง
ไอ้หยังนี่หยังวะ ไส้กรอก ไอ้หยังวะ นี่หยัง
โอ้ แล้วไปทิ้งแล้ว กิ๋นจะกิ๋น กิ๋นก็กิ๋น
โอ้ อันนี้ก็มีเนอะ อันนี้นี่แน่นอนเลย อันนี้เป๋นเต้าหู้ไข่ครับ อันนี้เป๋นเต้าหู้ก้อน
นี่
อันนี้เป๋นเนื้อไก่ แม่นเหรอ อะหยังนี่หยังวะ
มันเนื้อไก่แห่จริงเหรอ
อ้าว ได้หยังวะ น้ำแข็งแห้ง
แม่นละกะ นั่นนี่ มึงว่าไง
อันนี้ก็น่าจะเป๋นปลาหมึก
นี่เหรอ
โอ้ อันนี้ก็เหมือนกั๋น อันนี้เป๋นยอดมะพร้าวอ่อน แม่นเหรอวะ ต๋าก็บ่ค่อยดีไปแล้ว แว่นมาเลย นี่เป๋นยอดมะพร้าวอ่อน นี่หยังวะ นี่หยังวะ นี่น่าจะเป๋นสามชั้น
ย่อหมูสามชั้นห่าอีก
ย่อหยังเหรอ
ย่อหมู
บ้านป้อตี้มันมีโดยก๋านย่อหมูเนี่ย
เออ นี่อ่ะ
อันนี้ก็จะเป๋นหอยนะครับ อันนี้เป๋นหอยหวานนะครับ
นี่เหรอ
อันนี้น่าจะเป๋นหอยจูบนะครับ
หอยจูบแห่จริงอ่ะ
โอ้ ไม่ใช่อีก
หอยแมงภู่
โอ้ย อันนี้เป๋นหอยแมงภู่นะครับ นี่เป๋นปลาหมึกแก้ว อันนี้เป๋นฮอทดอก อันนี้อะหยังครับ นี่ฮอท
ดอกแห่จริงอ่ะ
เอา
เขาก็เป๋นปลาหมึกอ่ะ
อ๋อ
ฮอทดอกแห่กะ
ไปเสียงดังเด้อ อันนี้เป๋นหนวดมันนะครับ หนวดปลาหมึก อันนี้หนวดปลาหมึก อันนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะต้องจัดการอันนี้แน่นอนเลย อันนี้ก็คือเนื้อนะครับ อันนี้เป๋นเกรดดีมากเลยนะครับ ดูจากหน้าตาแล้วนะครับ อันนี้เป๋นเนื้อ โอ้ ต่อ อันนี้เสมยังมักเลยนะครับเด้อ สดมากครับผม นี่ดูเลย ยังสดครับผม นี่ผมจะกิ๋นประมาณน้อยเดียว น่ากิ๋นขนาด เอากิ๋นน้อยเดียวหมก
เนี่ย น้อยเดียวกิ๋นไง ปล่อยล้นจาน
ผมฮองต๊อง
ควาย
ผมจะฮองต๊องน้อยๆ
ปล่อยล้นจานอ่ะ น้อยเดียวกิ๋นกะ
กุ้งนี่ขอไปขอกะละมังตังในเปิ้นมากำมา
อ่ะ กิ๋นไปขอคนเดียว
ขอกะละมังเปิ้นมากำ เจ้าของร้าน ไปเลย ไปมีหื้อ เดี๋ยวถามเปิ้น อันกะละมังแกน้อยมีก่อครับ ผมก็ได้ ไปเอากะละมังนะ แง่ เอาหม้อฮองต๊องมาได้ เออ นี่หามักยอดบะป๊าว ตักยอดบะป๊าวฮะ ครับผม อันอย่างสามอันนะ อันนี้หาเบา อันนี้หาเบา เออ นี่หาก็เบาละ
จริงเอาอย่าง เอานี่บ่
วันนี้ให้เปลี่ยนใจ๋ให้ก่อน เดี๋ยวกะขอเล็งก่อนกะ คุณก็ใจ๋เย็นกะ เออ เอานี่ปะ เบา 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 ไป ไป ไป
ไป ยิงอยากกินอยากกิน ตักเอาคนเดียว น่ารำคาญละ
เอาสามอันก่อน สามอัน หนึ่ง สอง สาม แหละ สาม
ก็สามนี่เหรอ
โอเค
ตาหิ้งนะ
เอาไป ไป นี่ ไปเสียงดังเลย ตี๋นก็ร้อนนะมึง โอเค มา มักผักอะ คุณมักผักอะ ก้อยใส่ไป ไปเท่านั้น ผักมันจะจ๋ำ ก้อยๆ กีบ ผมบ่ต้องการ ผมอยากกินสดที่สุด คุณเข้าใจ๋ผมก่อ ก้อยๆ ไปวาง เออ ก้อยๆ เอาขึ้น ผักมันจะจ๋ำ เออ ดีมาก ดีมาก นี่ยังแหงมาอยู่เนอะ นี่ยังแหงมาอยู่เนอะ ก้อยขึ้น ถ้าอย่างนี้บ่ลำละ มัน
น่ารำคาญละ น่ารำคาญละ
ผมบอกหื้อลุงนะ ผมบ่ได้ดีเลย ผมเตือนลุงนะ อี้ ผมจะบอกหื้อลุง ก๋านกีบก๋านอย่างเงี้ย เข้าใจ๋ก่อ ถ้าอย่างอี้ลุงไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยผมบ่ได้ละ ญี่ปุ่นนี่เปิ้นปะทูก๋านอาหารก๋านกิ๋น
เออ ต๋ายป้อมัน หาบ่ใจ้คนญี่ปุ่น
แล้วหนวดยังเหมือน
เออ หาคนไทย
โอ้ย คนไทย ก้อยครับ เอานี่ไปตวย นี่ไปตวย ก้อย ก้อย เอาไปต้องเอาไปนักครับ ผมกิ๋นบ่นัก อันนี้ผมกิ๋นบ่นัก สักสองอันก็ปออะ เดี๋ยวนี้ออกมา แบ่ง แบ่งด้วย เอา เฮ้ย เนี่ย ฮักกั๋นแต๊ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าผักกะปืนเนอะ ผักกะปืนนี่ก็เอาไปส่วนน้อย แม่นก่อปะ อันนี้ตวย
ผักกะปืนกะ ผักชีฝรั่ง ผักกะปืนกะ
แต่ว่ามันลำละมือนี่นะ เอาออกเลย เอาออกเลย
ก็อย่าง ก็ใช่ ก็ใช่เนี่ยกะ
เฮ้ย คิงเลือกเอาก้อนตี้เย็นตี้สุด บ่เอา
น้ำแข็งมันก็เย็นกั๋นหมดอะ ว่ามันคิงมันโดน ไอ้เอาหัวคิงอีกอะ น้ำแข็งตี้ไหนไม่อุ่น
เฮ้ย ต๋ามใจ๋คิงก็บ่เกย
เกยหันบ่
เออ มันก็มากำถ้วยอย่างนั้น เปิงลูกค้า เปิงคิงเจ๊งอะบะ เปิงคิงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วคิงเจ๊งอะ กำถ้วยมันกำอีกอะ คิงไปเอานิ้วเขาจ่อมมันต๋ายแล้วเบย ครับผม ตามนี้เลยนะครับ สำหรับผมนะครับ นี่เลย ดูเมนูอาหารนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เมนูนักขนาดนะครับ แล้วแต่เฮาจะเลือกรับประทานนะครับ หรือว่าแล้วแต่เฮาจะเลือกกิ๋นนะครับ สำหรับผมและทีมงานก็จะเอาของมาประมาณนี้นะครับ ท่านสามารถเติมได้ตลอดเวลานะครับ ของนะครับ ของเปิ้นก็ยังจะมีเติมหื้อเฮาเรื่อยๆ นะครับ สิ่งไหนหมด อันไหนขาด เปิ้นก็จะมีพนักงานนะครับ เติมมาเรื่อยๆ นะครับ นี่เลย สามชั้น ที่กิ๋นเลยครับ สามชั้น
เอามากิ๋น มันจะปิ้น
อ๋อ จะปิ้น โอเค มา บันเทิงกันเลยครับ สำหรับเมนูนี้ครับ มูมู หมูกระทะ ลุย
ลุย
ไม่ใส่ผักอะ ห่าอย่างนี้ นี่ก็เด็ด เด็ดใส่กะ
โอเค ไปต้นยำลำอะ
กิ๋นกี่แหละ ไปให้ป้อนกิ๋น
อ๋อ อันนี้มันใจ๋ละเว้ย
นะครับ นอกจากเมนูหมูกระทะแล้วนะครับ ทางร้านนะครับ เปิ้นยังมีของยำหรือว่าของกิ๋นเล่นคือเยอะแยะมากมายนะครับ นี่อย่างเช่นนะครับ กุ้งดองน้ำป๋านะครับ ครับ ยำปูม้านะครับ ท่านสามารถนะครับ เดินไปตักด้วยตัวเอง เอามาทานได้เลยนะครับ นี่เลยครับ เมนูกุ้งดองน้ำป๋านะครับ นี่ครับ น้ำจิ้มหวานลุงเอาไปเลย ผมยกหื้อลุงครับผม พิเศษสุดเนอะลุงเนอะ สำหรับร้านนี้นะ หอยหวานนี่เปิ้นหื้อกิ๋นเป๋นเปลือกเลยครับ ไอ้กรอบ
กิ๋นคนเดียวเนอะ
คำโตๆ น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่นะครับ คำโตๆ เลยหมึกนะครับ
เอ๊ะ แม่งอย่างไรเนี่ย
ลำครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมเนื้อนะครับ ดูครับเนื้อ เนื้อสไลด์หนาๆ เลยนะครับ น้ำจิ้มนี่นะครับ บอกได้คำเดียวนะครับ สุดยอดนะครับ น้ำจิ้มจะถูกใจนี่ยากนะครับ ร้านนี้นี่รับประกันสุดยอดครับ จี๊ดจ๊าดครับ เปิ้นหื้อกิ๋นบ่ใจ้กะ คิงมาดมวะ
มันหันมันแหว่งนี่อ่ะ
อ๋อ
สุดยอด น้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้สุดยอดเลยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด ลำแต๊ๆ
ลำบ่ลำ ผ่อแค่ต๋าก็เลือก สุดยอด ครับผม ฝากด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ชอบกินนะครับ หมูกระทะนะครับ ร้านนี้ก็เปิดนะครับ ข้างบ้านผมเองนะครับ อยู่ย่านสารภีนะครับ ร้านจะอยู่เยื้องนะครับ วัดเวฬุวันนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ สะพานแดงนะครับ ร้านเปิดตั้งแต่ 4 โมงครึ่งนะครับ จนถึง 4 ทุ่มครึ่งนะครับ ท่านสามารถแวะมาอุดหนุนนะครับ แวะมากินกันได้เลยนะครับผม โอเคครับผม บ๊ายบาย ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว บ๊ายบาย จะไปลืมมาแวะอุดหนุนกันตวยนะครับ
อย่าลืมนะครับ บ๊ายบายครับ